ครับก็อยากจะบอกให้ว่า อยากจะเป็นตัวแทนคนคนหนึ่งนะฮะที่เคยกลัวพื้นที่ 3 จังหวัดมาก่อน ผมไม่เคยเข้าพื้นที่ 3 จังหวัดมาเลยในชีวิตนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ผมเดินทางเข้ามาใน 3 จังหวัดนะฮะแล้วผมใช้เวลาอยู่กับ 3 จังหวัดเนี่ยถึง 14 วัน 13 คืน ผมไปมาทั่วแทบทุกอำเภอ พื้นที่สีแดงสีเหลืองสีเขียวอะไรเนี่ยผมไปมาหมดแล้วโดยที่ผมไม่ได้สนใจด้วย แล้วผมสำหรับผมก็รู้สึกว่าแต่ละพื้นที่ไม่ได้แตกต่างกันนะครับ ความรู้สึกที่ผมขับมอไซค์อยู่ใน 3 จังหวัดเนี่ยฮะไม่แตกต่างกับการขับมอไซค์อยู่ในจังหวัดอื่น และเมื่อเรามาอยู่ตรงนี้เนี่ยฮะมันทำให้ได้รู้ว่าไอ้ความกลัวของเราจริง ๆ แล้วเนี่ยมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด เหตุการณ์ความไม่สงบเนี่ยครับมันมีอยู่ก็จริง แต่ว่ามันจะมีอยู่เฉพาะกับบุคคลหรือกลุ่มเป้าหมาย หรือตามสถานที่เป้าหมายนะครับไม่เช่นนั้นแล้วคนในพื้นที่เขาก็จะอยู่กันไม่ได้ ดังนั้นนะครับในฐานะที่ผมก็คือนักท่องเที่ยวธรรมดานะครับแล้วทุกท่านก็เข้ามาในนักท่องเที่ยวธรรมดาแล้วก็ยังมีนักท่องเที่ยวหลายคนที่เข้ามาเที่ยวเนี่ยเขาก็ยังเที่ยวกันได้ตามปกติ มีทะเลหมอกอายเวงที่สวยนะครับแล้วก็มีเบตงนะครับใต้สุดแห่งสยามนะครับเมืองสุขิรินนะครับเมืองแห่งทะเลหมอกนะครับที่อยู่ในพื้นที่ของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าฮาลาบาลาก็สวยมากนะฮะผมไม่อยากจะให้ทุกท่านพลาด ความสวยงามของพื้นที่ 3 จังหวัดที่ยังคงสดและใหม่แห่งนี้นะฮะรวมทั้งวัฒนธรรมนะครับพี่น้องชาวไทยมุสลิมที่ ยังคงรักษาวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมได้อย่างดีนะครับ ดังนั้นเป็นสิ่งที่เราน่าจะมาลองมาสัมผัสมาดูในพื้นที่ 3 จังหวัดเนี่ยครับว่ามันเป็นยังไงนะครับผมกล้าบอกผมคงไม่สามารถรับประกันความปลอดภัยให้ทุกคนได้ แต่ผมขอพูดแทนตัวเองนะฮะว่าผมมาอยู่แล้วนะครับ14 วัน 13 คืน ผมไปมาแทบทุกอำเภอนะครับ40 กว่าสถานที่ท่องเที่ยวนะครับผมก็ยังอยู่ได้ตามปกตินะฮะใช้ชีวิตตามปกติไม่แตกต่างจากจังหวัดอื่น ฉะนั้นผมคิดว่าผมมาได้นะฮะและผมได้เห็นความสวยงามและวัฒนธรรมความมีน้ำใจของที่นี่เยอะมากน่ารักมาก ดังนั้นผมคิดว่าทุกคนก็มาได้นะครับ แล้วก็ไม่อยากให้ทุกคนพลาดโอกาสที่จะได้เห็นเมืองที่น่ารักน่ารักเมืองนี้นะครับผมครับ